สวัสดีครับ วันนี้108ไอเดียสร้างรายได้นะครับ ก็จะมานำเสนอคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ มอเตอร์ DC นะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ DC นะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ brushless หรือว่ามอเตอร์ AC นะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ brushless แล้วก็ไม่ใช่มอเตอร์ AC นะครับ อันนี้คือมอเตอร์ DC ดูยังไงว่าเป็นมอเตอร์ DC นะครับ ก็คือมอเตอร์ DC จะมีแปลงชุดแปลงถ่านนะครับ อันนี้คือชุดแปลงถ่าน นี่นะครับ จากการที่ได้ลองแกะดูนะครับ อันนี้มันเป็น มอเตอร์จาก เครื่องนวดไฟฟ้านะครับ เครื่องนวดไฟฟ้า ที่ว่าไร้สายนะครับ เครื่องนวดไฟฟ้าไร้สาย ก็ วันนี้ background อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ พอดีมา นากุ้งนะครับ ตอนนี้อยู่บ่อกุ้งนะครับ ต้องขออนุญาตท่านผู้ชม ทีนี้เราก็จะมาดูส่วนประกอบของ มอเตอร์ DC กันนะครับ มันก็จะมีนะครับ ชุดแปลงถ่านนะคือชุดนี้นะครับ อันนี้คือสายแดงดำสายแดงกับสาย เหลืองนี่คือ ไปต่อกับ ชุด ที่เป็น อาจจะเป็นชุดแปลงไฟจาก AC เป็น DC โดยผ่านไดโอดชุดไดโอดนะครับ แล้วถึงจะมาเข้าที่สายเหลืองแดงชุดนี้นะครับ ต่อไปก็ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็เรียกว่าโรเตอร์นะครับ พอดีว่าห่างหายจากวงการนี้ไปนานนะครับ อันนี้คือชุดโรเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสัมผัสที่จะไปใส่ตรงส่วนติด แปลงถ่านนะครับ มีขดลวดมีโรเตอร์นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะมีนี่ครับ แม่เหล็ก ชุดแม่เหล็กนะครับ อยู่ข้างใน ครับ แกะกันให้เห็นเลยนะครับ นี่ครับ เป็นของจีนนะครับยี่ห้อนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับ แปะว่า DC 7.4 โวลต์นะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นฝาปิดอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่แล้วก็มีบูท ครับ แล้วนี่ก็คือน็อตยึดครับ ครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ครับมีอยู่แค่นี้นะครับ คืออันนี้คือชุดที่ ผมก็ลองแกะออกมาดูนะครับ แต่เรามีอีกชุดหนึ่งนะครับนี่ก็คือชุดนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุด จ่ายไฟที่บอกนะครับ ก็คือจะ เป็น ฟ้าน้ำตาลนี่คือ AC นะครับ แล้วก็แปลง แผงวงจรชุดนี้คือชุดจ่ายไฟที่แปลงจาก AC เป็น DC นะครับ แล้วก็มาเข้ามอเตอร์นะครับ มอเตอร์ DC ชุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสาย2เส้นสีแดงนี่ มันจะเป็น เอาไปต่อเป็นไฟเขาเรียกอะไรนะครับ ไฟโชว์ครับ ไฟโชว์ว่ามีการจ่ายไฟเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับแต่พอดีผมถอดออกไปนะครับ ประมาณนี้ครับอันนี้เป็น EP ที่1นะครับยังไงเดี๋ยว ประกอบ กะว่าจะมาดัดแปลงไปทำเป็น มอเตอร์ DC นะครับมอเตอร์ปั๊มน้ำ DC แต่ก็วันนี้ซนครับอยากรู้นะครับว่าข้างในมันมีอะไรยังไงเผื่อจะ ดัดแปลงยังไงได้อีกนะครับ ครับ แกะออกมาเรียบร้อย ด้วยความสงสัยนะครับทีนี้เดี๋ยวก็จะประกอบ กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า หลังจากประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ครับก็หลังจากที่ใส่ ไปได้ข้างหนึ่งแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ด้านที่ใส่ก็คือต้องใส่ด้านแปรงถ่านก่อนนะครับใส่ค่อนข้างยากอยู่นะครับเพราะว่า ตัวนี้ไม่ได้ทำออกแบบมาเพื่อให้ถอดแปรงถ่านออกนะครับคือเมื่อไหร่ที่ใช้แปรงถ่านจนหมดก็คือ ถือว่าจบนะครับ อันนี้ยังมีแปรงถ่านเหลืออยู่พอสมควรนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ข้อควรสังเกตอีกอย่างนะครับตอนใส่ชุดแปรงถ่านนะครับต้องลองดู ว่า ใส่ถูก หรือเปล่านะครับ ลักษณะการหมุนของมอเตอร์นะครับว่าหมุนไปทางไหนแล้วก็ใส่ แปรงถ่านให้ถูกตำแหน่งนะครับไม่งั้นอาจจะทำให้ประกอบเสร็จแล้วอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันต่อเลยครับ ครับแล้วก็ นี่ครับสภาพหลังจากประกอบเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ลองทดลองหมุนที่แกนดูนะครับว่า หมุนได้ ติดไหมหมุนได้ปกติไหมอะไรเงี้ยครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับทวนเข็มตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรก็คือใช้ได้ครับเดี๋ยวใช้ได้แล้ว ครับคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ก็คือเดี๋ยวจะเอาไปดัดแปลงทำเป็น มอเตอร์ DC นะครับ มอเตอร์ DC ที่จะใช้กับ อาจจะเป็น ไปแปลงใช้กับโซลาร์เซลล์หรือ เสียบไฟ AC ได้นะครับถ้าเรามีชุดแปลง ไฟ AC เป็น DC นะครับ อาจจะใช้ได้ทั้ง2ระบบนะครับตัวนี้ เดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปก็จะมานำเสนอเพิ่มเติมต่อไปนะครับสำหรับ EP ที่ 2 ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ